ครับเป่งน้ำดำหน้าได้ครับเด้อ พอดีว่านเขาไว้มันบ่เกิดครับนี่ โอ้บรรยากาศมันก็บ่ฮ้อนปานใดครับนี่ ว่านเขาไว้บ่เกิดก็เลยสิปั่นดำหน้าครับนี่ดำสมัยเก่าเลยนี่ ดำคือสมัยถ้าเป็นเล็กน้อยพุ่นละ พอดีมันบ่เกิด ดำเอามันเป็นหน้าโน่น ดำหน้าไปกับฟังวิทยุไปครับ คือจังสมัยก่อนเฮาบ่ กาตกไปนี่ครับนี่กา นี่ตะกร้า โอ้กาก็งามครับนี่ ลมเย็นสวยสวยสวยนี่ ใบเขาเด้อครับเด้อ เป็นต้นกล้าเนี่ย ครับ ปลูกกล้าไว้ ยามนี้ก็ลมเย็นดีครับนี่แดดก็บ่ฮ้อนพอปานใดเนาะ ฟังทางนี้ฟังทางนี้ดำแล้วล่ะครับนี่ดำแล้วแล้วเป็นให้ให้ไปแล้ว เขาก็ว่าเบิ่ง เขาเจ้าดับแล้วเด้อครับเด้อ พอได้คิดฮอดบ้านฮอดซองสำหรับคนอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเนาะครับเนาะนี่ นี่แหละครับ นี่ตะกะ อ่าโยนบึ้มเลยนี่ พอดำแล้วเขาก็เป้งน้ำออกจังซี่ครับนี่ให้น้ำไหลจังซี่นะครับนะ อันใดว่านแล้วมันเกิดดีกับบ่ได้ดำไหมครับ มันเกิดบ่ดีเขาก็ดำเอาไหม เฮ็ดไปครับ นี่ แห่งกินดินอยู่นี่น้ำบ่มีครับนี่ มันเป็นหน้าโน่นครับตรงนี้เป็นหน้าโน่นนี่ แห่งจนบ่มีน้ำเลยนี่ แล้วฝนตกมาบ่ละจังสีได้ กิน โอ้ทางบนปลูกพริกนะครับทางบนปลูกพริก มันปลูกเข่าบ่ได้ครับมันโน่นเกินไป ปลูกพริกไป ไปเข้าไปเบิ่ง สวนพริกไปนี่ นี่ก็ปลูกพริกไว้ครับนี่ โอ้บรรยากาศดีครับ นี่หน่วยพริกกับจังสีครับนี่ เขียวๆนี่แดงแล้ว พริกกับบ่งามเพราะบันไดครับนี่ มันน้องมันแดงมาแตงมาต้อง บ่งาม นี่ เพิ่นก็เก็บไปหลายรอบแล้วครับนี่ เก็บหลายรอบแล้วละ อืม เก็บไปขาย นี่ครับ หน่วยเขียวหน่วยแดงเนาะครับนะ ไปบ่นี่ พามาเบิง ทงไฮทงหน้าล่ะ ขึ้นเถียงเฮา บรรยากาศเนาะครับเนาะ พอได้คิดฮอดบ้านฮอดซองสำหรับคนไกลบ้านไกลเมืองเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ